สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 4-10 เมษายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ การคิดค้นไอเดียที่แตกต่างเพิ่มเติม หรือแม้กระทั่งการต่อยอดนะคะ สิ่งที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้ดีขึ้น บางรายนะคะ เรื่องของการทำงานก็จะมีการคิดต่อยอดนะคะ อาชีพของครอบครัว อาจจะมีการสานต่อนะคะ หรือว่ารื้อฟื้นปัดฝุ่น เพื่อนำมาต่อยอดนะคะ สืบทอดกิจการต่างๆ ภาพรวมนะคะ ชาวพิจิกเด่นเรื่องของการใช้มิตรภาพนะคะ การเกิดช่วงเวลาที่ดีของความสามัคคี ความกลมเกลียวนะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งการพบปะสังสรรค์ การเกิดงานมงคลขึ้นนะคะ เกี่ยวกับการเปิดตัวเปิดร้านเปิดกิจการต่างๆ หรือการที่คุณกล้าลงทุนนะคะ กล้าเปลี่ยนแปลงเรื่องของสายงานอาชีพในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ สัปดาห์นี้เด่นเรื่องของการรับสมัครงานหรือว่าสมัครงานแล้วได้เรียกสัมภาษณ์นะคะ อาจจะเป็นคุณเองที่ได้งานตามที่ใจต้องการนะคะ เกิดขึ้นด้วย เรื่องของการเงินนะคะ ใครที่คิดจะซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าซื้อเรื่องของมือถือเรื่องของชิ้นใหญ่ให้ตัวเองนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ได้ของที่ต้องการเกิดขึ้น อาจจะมีการแถลงข่าวนะคะ เรื่องของการเฉลิมฉลองการขึ้นบ้านใหม่ การเปิดตัวนะคะ ในเรื่องของสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ทั้งกายและใจถือว่าชาวพิจิกบริหารจิตใจตัวเองได้ดีในสัปดาห์นี้ คนโสดนะคะ ถ้าพบรักนะคะ ช่วงนี้ก็ดูให้ดี อาจจะมีเรื่องของมือที่3นะคะ หรือว่าไปปิ๊งกับคนที่ไม่โสด ส่วนใครที่ดูใจกันมานานนะคะ อาจจะมีเกณฑ์หาฤกษ์มงคลนะคะ หรือว่าพบปะผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ย้ายเข้ามาอยู่ หรือว่ามั่นหมายแต่งงานกันเกิดขึ้น ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องของการมีบุตร การตั้งครรภ์ หรือกระทั่งการนำสัตว์เลี้ยงนะคะ การนำต้นไม้สิ่งของมาตกแต่งต่อเติมภายในบ้าน ถือว่าเป็นภาพรวมที่แฮปปี้นะคะ สำหรับชาวพิจิกในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ